ตรงนี้พี่น้องมีแต่ดอกงามๆตาสะออนแน่เอ้านี่ดอกนึงเกือบบ่เห็นเด้อดอกนี่
อุ้ยเคยเห็นอยู่เออ
บ่ เบิ่งแน่ เอ้ย เอาไม้ปลาบันบกเขาท่าแล้วพี่น้องมานี่
พี่
พูด
ปูนขาทอขายายเก๋
อุ้ย ขาอุปุอยู่ทางนั้นพี่น้องเบิ่งแน่
แม่
อ่ะก็สวัสดีทักทายกันย่ำเช้าๆอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกท่านทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้องมาหลุนความใดความหมานน้ำกันอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ร่วมเดินทางกับยายเกดใส่เสื้อแดงเด้อพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีค่ะวันนี้กับพาพี่พาน้องเขามาหาเห็ดคือเก่าเนาะจ้ะไม้กะป้าบ้านบกเนาะพญาเหลี่ยม
แมนมื้อนี้เปลี่ยนเปลี่ยนหมายพี่น้องเปลี่ยนจากป่าบ้านน้องเมฆ
เปลี่ยนไม้จ้า
มาทดลองเบิ่งไม้ป่าบ้านบกเบิ่งพี่น้อง มาหลุนน้ำกันว่าสิได้สิหมานบ่ อ่ะกะทักทายพี่ทักทายน้องเสาร์วันที่สิบสามเนาะ
แม่นจ้า
สิบสามกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง ตอนนี้ยายเกดนั่งเฝ้าเฮ็ดแหละเด้อพี่น้องเบิ่งแหน่พูน
โอ้ยยังไงเสียแดงมันยังไง
พูน พูนปื้ย เป็นแดงข้ามเนาะ
จ้า
เบิ่งแหน่พี่น้อง มีแต่จุ่มตุปุติปีอยู่พูน ฮะลุ้นความหมันน้ำกันเงี้ยวๆพี่น้องมื้อนี้เขาท่าแล้วหมูแหลกแหกหมันหลายดอกอยู่เด้อพี่น้องมึงไง
อือหลายแล้วเนาะ จ้ะอุ้ยขาตันดีแห้งเด้อ
ฮะป่าบันบกป่าน้องเมกมีทุกป่าเลยพี่น้องตอนนี้
ไปคนนี้
หลังภูหลังเขาก็มี
แม่นจ้ะเดี๋ยว
ว่าแล้วยังว่าบรรบรรยากาศ บางสองสามมื้อนี่มันคือยังวะ
คือ เดี๋ยวนี่จุ่มหนึ่งนี่
เอา
โอ้ยเห็ดปูเต้าขาตันเด้อเห็ดป่านี่
ก็เป็นน้ำหมองคือกัน
เงินจ้ะ
บางหมองก็ตันบางหมองก็โกนเน่า มันเป็นปกติของเห็ดตัวนี้ดอกพี่น้อง
คือขันก็อีนี่เพิ่ง ขา
อืม
โกนเนาะ
เขาเอิ่นเผิงขาเนา
เออตัวนี้จมไว้
แดงข้าม ฮะหลุนน้องกันยาวๆพี่น้องมานี่ ยังละโงกบ่
เห็นละโงกก็เจ้าบ่เอาคือ
อ๋อมันคือออกกลางเดินยังได้บานอยู่ออกเป็นแปลนยังได้บานอยู่
อืม
เขาเจ้าบ่สนใจที่ละ
แมน
อ่ะนั่นจุ่มหนึ่งพี่น้อง
ไข่หนึ่ง
ไข่ อ่ะป่าบันมกก็มีหลายเฮ็ดคือกันพี่น้อง ละโงกก็พอพอเฮ็ดละโงกขาวคือมีแต่บานบัดนี้ยายเกด
ขางขาง
โอ้ยอยู่ข้างทางเลยบานนี้เบิ่งในละโงกขาวบานพี่น้อง
เอาเจ้าน้อยก็พอจุ่มดอก เอาตัวใดก่อน
เอาพี่ก่อน
เออ
เอาเก็บข้างทางเลยเด้อบานนี้ อยู่ข้างทางแต่แท้เขาเจ้ายังปล่อยให้บานอยู่
อืม อ๋อมันจะเป็นเห็ดเฮา
อืม เป็นเฮ็ดเฮากับพอจูมก็ยังไข่ เอาบ้านก็เอาพี่น้องเอาตัวนี้ปวกไฟมันคือมีดอกเดียว
โอ้ยเนาะ
ปั้นปวกตาบเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่เป็นสีแดง เบิ่งแน่พี่น้องเผิงขาวเกิดตามฟังห้องบ้านนี้เบิ่งแน่
โอ้ ยเนาะ โอ้ย
เบิ่งแน่พี่จีหน่อยเพิ่นเต็มอยู่พี่
ใจ
แต่บ่ทันใหญ่
เกิดฟังหองเนาะ
นี่ อืม
ตัวนี้ได้อยู่จ้ะ
นี่ตัวนี้ได้อยู่
เริ่มออกหลายเลยเด้อ
หลากหลายเห็ดเผิงที่เกิดเด้อพี่น้อง อ๋อเห็ดตุปูอยู่ดอกหนึ่งบาทนี่
อืมนี่ เสือเพิ่นเนาะ
อืม
โอ้
โอ้ย มาพี่มาพี่
น้องพี่ยัง
มาพี่มาพี่
เจ้าก็ยังคอยตื่นเต้นแต่ เจ็บดอกอุ้ย
<laughs> สองดอกแต่ว่างามแม่งนั่น
งามแท้
มึงแน่พี่น้องแดงข้ามอีกแล้วเอาสองดอกยางงามพี่น้อง
โอ้ ย ท้องดอกเต้าข่อยแนม้ไปทางพุ่น
อุ ยตาสะอ่อนแน่ง
บานเพอเวอร์อยู่
แนมไปเห็นอีกบ่เดียวนี่
เห็นอีกแต่ทางหลังเจ้าอุ่นพ่อใหญ่
แม่นบอกว่าเนี่ย
เป็นหมูเลยพ่อใหญ่เรียบตายจะตายไปเลยนี่กระดอกงาม
นาน เป็นหมูเลยบ่
เป็นหมูเลยจ้า
แนมไปที่แหลกว่าเห็นดอกเดียว
นี่ดอกหนึ่งพี่พี่ทางพี่แม่นเบิดพี่
เอาเขาท่าแล้วพี่น้องเขาท่าแล้วเขาท่าแล้ว
พี่ พี่
หมายปลาบันบกเด้อพี่น้อง เขามากับมันคือกันบานนี่ป้าดจำพอจะเกตห้องพี่น้องมึงเนี่ย
มึงทีละ
นี่แต่งามๆพุ่น
พี่พี่
พุ่น
พี่
เอาเขาท่าแล้วพี่น้องว่าแล้วสภาพอากาศจังสียังว่าสิเกิด
พี่อีกจ้ะ
อ่าน เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นว่าคนส่องป่าคือหมอหมอดูแห่งเพิ่นว่า น่าสิไปเป็นหมอดูเพิ่นว่า เดาสภาพอากาศเดาเฮ็ดดีแห้งเพิ่นว่า
อุ้ย มังเนี่ย
เอาบ่เห็นตีบังหันนั่นเอาแนมไปเห็นอยู่ไหนเอา
อือ บ่
เกือบตัวนี้
ข่อยบ่เห็น <laughs> อุ
อยู่หลีหลายเกือบโดนยายเกด
้ย
ยำตัวนี้
เอาภาพเนี่ย
เอาเขาไปพุ่นกับพ่ออีกบ่ยายเกดบัดนี้
ฮะ พ่ออีก
มาพี่มาพี่มาเอาก่อนอย่าเซินไปเรื่อยๆมาเอามองเห็นไว้นี่ก่อน โอ้
อืม
ยแต่ละดอกพี่น้อง เมื่อวานใดยังน้องเมฆบ่ทันใหญ่เต็มทีปันใด
แมน
มาไม้ปลาบันบกมีแต่ดอกอวบๆเด้อพี่น้องปุ่นเริ่มใหญ่แล้ว
โอ้
พี่พี่ดอกนึงอย่าเฝ้านี้นั่นดอกนึง
เฮ้ย <laughs> โอ้ยข่อยสนใจทางพุ่นเนาะ พี่พ่อใหญ่เหลี่ยม
นั่นมีไปเบิดเอาโหลดบานนี่ มาส่งสีมันแต่เสาแต่บานนี่ มึงเนี่ย
อุ้ย
เอ้าลุย
ขาเป็นขาเลยเด้อจ้า
มึงเนี่ยมีแต่ดอกบวบๆงามๆพี่น้อง ถอยมาพี่ไปหนาเห็นไปหนาแล่นไปหนาหน่อยโตเห็นไหวก็ลืมได้นี่
<laughs> เบิ่งแหน่ขาเพิ่น
เฮ้ยขาตันต่ำ
ตาแม่งเลยจ้า
มึงเนี่ย ฮะ เอฟ ซี พี่น้องที่สนใจทักเมื่อคืนกัน ส่งไปตาสมหวังอยู่ดอกพี่น้องมึงเนี่ย
แม่นจ้าแม่
นั่น
อุ้ย
มือสองมือข้างหน้านี่พี่น้องที่เธอเทิง มึงเนี่ย
แม่พี่จ้า
ฮะ เอฟ ซี พี่น้องที่ว่าคนส่องป่าเป็นคือหมอดูเบิ่งเอาเด้อบาดนี่
แม่นบ่บ่
คนส่องป่าเดาถือบ่ มึงเนี่ย ว่าสภาพอากาศเพิ่นเป็นตาเฮ็ดเกิดยังว่าแม่นอีหลี
จ้า
นะ ลักษณะจังซี่ที่เกิดทั่วเด้อพี่น้องบ่ว่าสิเป็นป่าใดไม้ใด
แม่นจ้ะ โอ้ย ตื่นเต้นเด้
ตามที่คนสังป่าสังเกตเห็นเห็ดมันปูหน่อยเพิ่นเกิดเต็มหม่องใดก็ได้ อันลักษณะจังสันเฮ็ดอื่นก็สิตามมาเนาะยายเกด
แม่นจ้ะ
อาศัยประสบการณ์การเคยเข้าป่าเก็บเห็ดแล้วพี่น้องสังเกต
อุ้ยงามแฮะ
ใช่ละป่ะนี่มองแล่นเข้าไปบางหัน
พี่
อุ้ยแต่ละดอกนี่พี่น้องเลยตาสะอ่อนแห้งพวก
อุ้ย มักแห้งมึงในขาพี่น้อง
ขาตันดีแห้งนี่คือลักษณะเห็ดมันปูหน่อยพี่น้อง ถ้าเห็นเห็ดมันปูหน่อยนี่เกิด ทั่วป่านี่ ก็คือสภาพอากาศใดเห็ดอื่นก็สิตามมา แต่ว่าปีนี้กำลังเริ่มมีนี่ล่ะพี่น้องนี่ ตลอดทั้งปีตั้งแต่ต้นฤดูกาลผ่านมาบ่ท่านเกิดพี่น้องนี่กำลังเริ่มเกิด มาให้เกตเฝ้าลุยบาดนี่
ข่อย <laughs> พามึงแหน่ขาเพิ่นพ่อใหญ่
ขาตันดีแห้งยังวะ มึงแน่พี่น้องปุ่นแต่ละดอกนี่ อ๋อเป็นกองเงี้ยวๆพี่น้อง
เฮ้ย ได้แล้วบ่นี่
หืม
ภาพ
ทายแล้ว
บ่
เห็นงามๆทายโหลดดอกผาบ
เห็นงามๆก็อยาก เอาขนาดได้ภาพมึงแหน่พี่น้อง
อืม เอ้ย
เฮ้ย
ความมันเริ่มที่มาแล้วพี่น้องมาเลย เอ้า
พี่จ้า ปุ่นอีกดอก
อีกมือสองมือก็ลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องว่าที่เปลี่ยนไม้ไปทางไหนแน่ๆคิดว่าไปไม้ใดกับที่มันอยู่ช่วงนี้
โอ้ย
ดอกดินก็งามคักพี่น้องเลย ไอ้โมนี่บานเลยพี่น้องมึงเฮ้
ดีล่ะ บานยังอันนี้อยู่เด้อจ้ะ
บานยังสวยอยู่นะ บางคนก็ว่าดอกบานแกงแสบ
นะ
อือจุ่มก็มีตัวนั้น
นี่ ดอก
มองละดอกก็มีแต่ดอกงามๆพี่น้องมึงเนี่ย
ปูนขาตันที่แห้ง
อ่ะปุ่นดอกหนึ่งเนาะ
จ้า
ขายาวแห้งตัวนี้
ปูนโอ้ยพ่อใหญ่เหลี่ยม
มักขาตันเนาะ
อือ
ขออีกแล้วคือ กลมเซลฟี่ใหญ่เลยบาด อู้ยางงามตัวนั้น
งามมาเนาะนี่ล่ะ
สามดอกพี่น้อง
จังหวะ
ขามคือศิลปะแท้ขานะ
ปูน พ่อใหญ่เหลี่ยม
อุ้ย
มึงแหน่
ตาสะอ่อนสะอ่อนน้ำบ่พี่น้องมึงเนี่ย
สะออนอยู่จ้า
มันดอกเต็มที่แน่กับเครื่องกระตาเลี้ยวแห้งเด้อพี่น้องมึงเนี่ย
เฮ้ยเนาะ
มีแต่แดงข้ามล้วนๆเลยบาดนี้โดดเดียวพี่น้องตัวนี้ มันเกิดยายไปทั่วพี่น้อง
เกิดใจ
จุ่มจีก็ยังมีอยู่
ยายแนวนี่มากกูเด้อ
อืม ดอกสมบูรณ์ดีเนาะ
จ้า
เอาข้างนอกเหลืองอีกจุ่มนึง
ตะกี้เคยได้เป็นหมู่ได้เดือนหก
อืมโมใหญ่ได้เดือนหกแน่ๆนี่
แมน
จุ่มตุปุอยู่พี่น้อง เพิ่นเกิดยายเนาะแถวนี้
เกิดใจจ้ะ
เกิดยายมองละดอกสองดอกไป เห็ด
ฮะ
คือเหลียวนี้นั่นเดเห็ด
ไหน
นั่น พูดนี่ในเงาใหม่นั่น เพิ่นย่างมาวังหันกะเหลียวนี้นั่นเด้
โอ้
แดงจึงคือย่างมาสังเกตเพิ่นสิเห็นบ่ เหลียวนี้เสยว่างั้น
มาเห็นเลยเนาะ
อย่างละโงกบาน
โงกบาน
โอ้ละโงกขาวพี่น้องบาน เกิดตามกอเตยยังว่าได้บานเขาบอกเขามาโอ้ยพี่น้องเมืองในสองดอก
พี่ยังคักพี่
ใส่อะไรจะเกณฑ์
พี่
เอ้า
พุ่นไปพุ่น
อุ้ยเพิ่นไปเห็นอยู่พุ่นบานนี่เป็นแดงๆเลยพี่น้องเมืองแน่เมืองแน่
พี่แดงนะจ้าพี่ แม่
เอากำลังกลมเห็นสองดอกกำลังกลมลง ไอ้เกศพอเห็นทั้งพี่เป็นแดงๆเลยบานนี่
พี่ พี่
ป๊าดเบิ่งแน่พี่น้องมีแต่ดอกงามๆตาสะออนแน่ เอ้านี่ดอกนึง เกือบบ่เห็นได้ดอกนี่
อุ้ยเคยเห็นอยู่เออ
บ่ เบิ่งแน่ เอ้ย เอาไม้ปลาบันบกเขาทาแล้วพี่น้องบานนี่
พี่
พูด
ปูนขาทอขายายเก๋
อุ้ย ขาอุปุอยู่ทางนั้นพี่น้องมึงแน่
แม่
พูน ตุปุติปิอยู่พูน อือตะหมูตะมีของแท้เด้อพี่น้องนี่ เห็นสองดอกละดีใจเบิดเพิ่นประเทศหลายทั้งทั้งหนาเพิ่นประเทศหลายแห่งบานนี่
โอ้ย
เอาเขาท่าอยู่พี่น้องมานี่เขาท่าอยู่
โอ้ยปวดท้อง
เอา
ข่อยบ่มักหยังดอกข่อยมักขาเปิด
มาขายังวะขาอันตันอยู่ขาขากับบ่เนาเนาะนี่ที่มันเด็ดคักเนาะ
ตันดีแฮะ จ้ะ เด็ดขาแข้งจ้ะพี่
เอ้ยเป็นแดงๆเลย นี่รอยแตะนิดนึงก็ถือว่าสวยอยู่
พี่มาพี่คน
โอ้ ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่เอาทางไหนก่อน
เอาพี่คนเอาพี่แล้วก็ค่อยไปพุ่นนั่น
เอา ตกลงกันก่อนบ่ได้ได้กล่องกับคนเก็บนี่ไปคนละทางโลด ตรงนี้ตะออนเฮ็ดพี่น้อง
อุ้ ย
อ๋อเฮ็ดที่พี่น้อง มาสะออนน้ำกันในเบิ่งนี่ โอ้ยคนพอสีม่วนได้เด้อพี่น้อง
มันละเนาะ
ตรงนี้แต่ละดอก เอา ขามเงาใหม่ไปพุ่นบานนี่ อ่าคันพอจังสีไผบ่สะออนนี่ก็เงินหลายเด้อนี่
แต่ว่ามาไม้นี่ดอกงามเนาะ
อืม เพิ่นเกิดก่อนไม้ป่าบ้านน้องเมฆตีละนี่จังว่าดอกเพิ่นใหญ่เบิ่งดอกขาคือขาใหญ่เกตบาดนี่ขาใหญ่กว่าดอกเบิ่งแน่
แม่นจ้ะ นี่ดีล่ะ แต่แต่อ่อนแน่ง
ปันตุ๊กตาพี่น้องเบิ่งแน่ อ่ะเริ่มหลากหลายแล้วล่ะพี่น้องบาดนี้
นี่เมีย
ผมนุ่มอยู่
นี่จ้ะ พี่อีก สอง โอ้ตัวนี้เน่า
เนา
อุ้ยสอดรูปขนาดเลย
มันเร็วเด้อพี่น้องมานี่ดอกนั้นตั้งกระตาไม้ไว้เลย จุ่มนึง บางหมองมันก็เกิดเป็นกลุ่มบางหมองมันก็เกิดยายเนาะ
แม่นจ้ะดี
อย่างไปเรื่อยพ่อไปเรื่อยอยู่พี่น้องเกิดยาย ผลดอกหนึ่ง
โอ้อีหยังกินหัวเพิ่น
สอง
นี่
เอาตัวนี้ไอ้ยังกินเหลือแต่ขาขาก็เอา
เอาเลยเนาะ พี่
เอาขามก่อนเด้อขามไปหาดอกงามๆก่อนพวก สองดอกงามๆพี่น้องพวก ขามาเป็นตาตีในบ้านนี่เฮ้ย
อืม
ตุปุอยู่พี่น้อง
ตีให้ก่อน
ขาเพิ่น
พวกเนี่ย
เฮ้ย
พี่
พูน
อืม
ขันพอจังสีขันไผบ่สะอ่อนจักสิว่าจังไดล่ะพี่น้อง มึงเนี่ย มีเหาะหลองร้อยคนหาไปแล้วได้นี่
เจ้าแล้วฮะ
แม่นบ่
นี่เด็กกระตาเจ้า
อยู่ใต้ใบใหม่พี่น้องบ่เห็นเด้อ
เออ
อุ้ยอยู่นี่นี่
ขาแม่
จุ่มแต่ละเกิดย้ายไปทั่วเลย
เดียว
โอ้ยอีกดอกนึง
เอาเด้อนี่
โอ้ยมาสะอ่อนความหมานนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้เบิ่งแน่
มองเนาะ อุ้
โหดโพแต่ละดอกนี่
ย
พูด คุมหลุมอยู่
ตันดีอีกตั้งฮัก
นั่นดอกนึง
ใจ
มา
โอ้
อ่า กล่องเขาเห็นได้
เห็นพี่
อืม อ่านี่ดอกนึง
ดอกหน่อยมันเอาไว้
เฮ็ดหยัง โอ้เฮ็ดเฮ็ดหนวดแมว
สั่นสั่นเลย
อีกสองจุ่ม
หมดแทะเพิ่น ปวดขากัน
อีกจุ่มหนึ่ง
โอ้ยจริง
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดกอแล้วก็เฮ็ดผึ่งแดง
โอ้อยู่น้ำกันเลย
แม่น
ไม้ป่าบันบกมากับบ่ผิดหวังคือกันพี่น้อง ดอกเดียวบ่เปิงแดง
โอ้ยดอกเดียวในเป็นหมู่เลยเนาะ
บ่หลายดอกอยู่ตัวละ
ไม้ดอกกันเนาะ มันเป็นได้เกียรติดอกเดียวได้
ปกติแดงข้ามถ้าเป็นคือทุกปีเพิ่นเกิดคากอีหลีเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นี่สำหรับปีนี้ถือว่าหลายแล้วนี่ ในรอบปีเลยได้นี่
แม่นจ้ะ
เพราะว่าปีนี้เพิ่นบ่ค่อยเกิดปานใดพี่น้องจำพวกเฮ็ดผึ่งเลย เห็นว่าสีแดงผมแม่นสิแนมหาง่ายเด้อพี่น้อง
มัวแล้วผลีเนาะ
อืมมักลีคือหยังนี่ กระโดดเลยบ่
โดดตัว คนว่าเหยียบเด้กว่าก็โถขาวาโปรด ที่ได้อยู่คนละที่ โอ้ย
อ่ะสามดอกพี่น้องนี่นี่ อืมเมืองไปตองเนิ่นๆจ้าเอ๋นั่นยางสวย เฮ็ดก่อพี่น้อง ถ้าคุณเห็นเฮ็ดหยัง
เฮ็ดเพิงขาวจ้ะ
บนพอสีขาวบนพอสีแดง ตัวนี้เป็นผึ่งขาวพี่น้องบางคนก็เอิ้นผึ่งเขาเนาะ
จ้า
งอกอย่างได้จึงมีจูมเดียวบัดนี้
มันมีหมูเนาะ
อืม มองเพิ่นเคยเกิดใบตองบ่มีพ่อใบก็เกิดมองแน่น
อืม พูนแนมไปไกลๆพุ่นดิ
ใช่ละโอ้พูดเห็นว่าเป็นสีแดงกับบ่แม่นสีแนมหาง่ายเด้อพี่น้อง
พูน เจอหมองใดซื้อดอก
อืม
พ่อใหญ่เราก็ย่างไปหนี
เอา แปลงทางไปเลยป่ะ
หกแห้ง
<laughs> เกิดหกหลายจะเกตแปลงทางไปเลยพี่น้อง
นี่จ้ะ ตัวหลีพะโล
อืม ใครยุ่มไม้ได้เคยเก็บพอถูกไม้อยู่เนาะ
จ้า
บ่หลายกัดสองสามดอกอยู่พี่น้อง เพิ่งเขาจะได้ยังมีดอกเดียว
ดอกเดียวน่ะ
โอ้แม่นเลยตัวนั้น
อีหลีน่ะให้เพิ่งเขา
อยากเด้ แกงแสบแต่เด้อพี่น้องเพิ่นเกิดบ่หลาย นั่นเด้ยายเกด
โอ้ ยอีหยังล่ะก็เบรกลากล้อพ่อใหญ่เอาเห็ดละโงก
นั่นเด้ นั่นสองมีถึงไข่ตัวนั้น
โอ้ย บ่บ่
โอ้ก็จะแม่นเฮ็ดเฮาคักเนาะ ขางทางแดงมึงแน่จนสายแหละพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย เบรกลากล้อเลย
เบรกหลากหล่อเลยบาดนี้ หุ่นไข่หนึ่ง
นี่เนาะ โอ้ยไข่หนึ่งหน่อยแห้งบ่เอา
เอา หน่อยปกไว้มือนจังมาเบรกหลากหล่ออีก
พ่อใหญ่เหลี่ยมพี่พี่พี่
นั่น เอา
พ่อใหญ่เหลี่ยมพูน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 
เอา
ไปตองโปกไว้
มึงแน่พี่น้องอยู่ข้างทางแดงนี่นี่
โอ้ ย
มึงแน่
เกือบพอเห็นตัวนี้
อืม เฮ็ดเฮายังวะ
เอา
เอ้ย นี่จักจุ่มสองจุ่ม กับสองไข่
เอา
ดอกเดียวกำลังโงกได้นี่
งกเลยเนาะ
ดอกยางงามปุ่น
คุณ ว่าจะของเพิ่น
พูนบานหนึ่ง
ใส่
ปุ่น
โอเค ว้ายทั้งจูมแล้วจ้า
ทั้งจุ่มบ่แม่มาแต่ไกลๆเห็นบาน
อืม
ไอ้เกดมาหอดประเทศจุ่มอีกพี่น้องปุ่น
พี่จ้า
จุ่มยางสวยอยู่
สีไหมเนาะ งามดีแฮะ
ความมันบ่ท่านรถพี่น้องบ่ท่านไก่เทียง ใช่ปะ
อืม
ไอ้เกดว่าเอาอยู่บ่ว่าท่าน ผลมันเฮ็ดแดงข้ามสิบ่สนใจเฮ็ดลังสำ ทุกปีเกิดหลายได้แถวนี้เนาะ
เกิดร้ายที่ละ
แดงข้าม ปีนี้คือบ่มี มันใครอยู่เด้อพี่น้องได้อยู่ไม้หนึ่ง เอาเผืองดำดอกแรกของเมือพี่น้อง จอดรถกับแม่รถเนาะ
จ้าอีกดอกหนึ่งเพิ่นเปื่อยละ
ดอกนี้จนโรยเนาะ
จ้าที่สูง
ยังหอยบ่
ผมห้องห้อยใส่ใหญ่แห้ง เป็นเพิ่งดำจ้ะ
โอ้ยจูบงามแห้งพี่น้องจูบงามแห้ง ตุปุอยู่ เอาหน้าขาวก็เอาพี่น้องมาเลย เอาบุกเข้ามาตอนนี้ที่มีเห็ดพวกนี้เด้อพี่น้อง
จำพวกเห็ดรวมเนาะ
อืม พวกเห็ดรวม เห็ดผึ่งก็ที่มีพวกผึ่งดำผึ่งขาวเนาะดอนเขาพี่น้องตัวนี้ อีกจุ่มนึงพี่น้องผึ่งดำ ดอนนี้ที่มีแต่พวกนี้เด้อพี่น้อง ข้างบนก็มีบ่
จ้า
อ่ะจุ่มตุปุอยู่
เจือก็มีพี่อีก โอ้ยลา
ฮะ พ่อใหญ่เหลี่ยมดอกเดียว
<laughs>
ว่ามันยายเกตดอกเดียวเด้อบาดเนี่ยพ่อใหญ่เหลี่ยมดอกเดียวพุ่น
มันมีเหลี่ยมบ่
พอที่ละดอกพี่น้อง
เจ้าของงามเนาะ
เออเอ้ยมันคืองามแต่แดงนาดอกนี่
งามเนาะ
มักสะออนสีพุ่น เอาไข่ละโงกเหลืองแม่นบ่
แม่นจ้ะ
แก้เบิ่ง
นั่น
อ๋อละโงกเหลืองอีหลีพี่น้องเบิ่งนี่ กำลังเป็นไข่ อ๋อมีสิลุ้นเด้อพี่น้องอีกสองสามเหมือแน่
เอ้า
สิ
นี่มองเขาเจ้าเก็บไปก่อน
อืมเขาเก็บไปก่อนแต่คืนที่นี่ ตัวนี้ขึ้นมาใหม่เนาะ
จ้า นี่ เอ้า พ่อมันแตกเด้อ
อืม พูดอีกพี่น้องพูด
พี่จ้ะ
นี่ไข่เป็นไข่ละโงกเหลือง
พี่อีก
ปานนี้เขาเอาไปก่อนแสดงโมใหญ่เติบเด้นี่
หมูใหญ่
เอ้า
เอ้าพี่เกียไปตองออกยังเห็นเสยพี่
อืม
อืม
เอ้ยละโงกพี่น้องสามจูม สามจูมงาม
นี่สามอยู่พุ่นสอง โอ้ยสีเนาะ
ละโงกมืออื่นมีสิทธิ์หลายบ่จักเนาะ
จากพุ่นเฮ็ดเผิง
ตัวนี้ของแดงล้างแตก แกงแสบเพื่อกันตัวนี้ก็ได้อะมาเบิ่งผลงานยอดใดยอดหมานก่อนเดินทางกลับพี่น้อง เบิ่งผลงานการเดินทางเขาไม้ป่าบานบกเสาร์วันที่สิบสามกันยาพี่น้อง บ่คิดบ่ฝันว่าสิหมานเด้อพี่น้อง
มาเสียงเบิ่ง
ลองพากันลองเสียงมาเนาะ
จ้า
เบิ่งแน่พี่น้องยอดใดยอดหมาน เต็มกระตาหนึ่งส่วนอีกกระตาหนึ่งเป็นเห็ดมันปูยายเกตอดบ่ได้พี่น้องสาวเอาสาวเอาพุ่น โคตรยังได้เห็ดมันปูหลายอีหลีเนาะ
จ้า
เต็มอยู่เป็นแผ่น เต็มดินอยู่พี่น้องอ่ะส่วนกระตานี่ก็สิหลากหลายเห็ดพี่น้องหลักๆก็สิเป็นเห็ดผึ่งแดงข้าม แดงข้ามนี่มันหลายเติบอยู่ละโงกนี่ได้ปั๊บปลายร่วมกันแล้วก็ได้หลายเติบเนาะ
นี่ละ อือแมน
เอายอด
มิตาแดงข้ามในตาเนี่ยก็เห็ดละโงกทั้งเทิงเท่านั้น
อืม ที่ตัวนี้ก็สิเป็นแดงข้ามกับเห็ดละโงกนั่นล่ะพี่น้อง ยอดได้ยอดมันก็ถือว่าสุดยอดอยู่พี่น้องมานี่แต่ว่าแดงข้ามเนี่ยเพิ่นเกิดไม้เดียวเนาะ
จ้า
ส่วนไม้อื่นที่เคยเกิดไปเบิ่งบ่มีพี่น้องมีอยู่ไม้เดียวมันอยู่ไม้เดียว ส่วนละโงกนี่พอมองละจูมสองจูมมีป้าปลายมีไปทั่วอยู่พี่น้อง ก็รอลุ้นน้ำกันอีกมือสองมือละพี่น้อง บ่แน่คือกัน ป่าบ้านบกอาจสิอลังการคือกันก็คอยรอลุ้นรอติดตาม อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ละพี่น้องรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่ ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ต้องปาขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นความหมานนำกันอีกมื้ออื่นพี่น้อง เมื่อมกไอเฮ็ดมันปูกินก่อนบัดนี้ เขาว่ามกแซ่บแสบนี่
มีแต่แกงบ่เคยหมกจากเสือสิลองเบิ่ง
มก มกเสพผักอีตูว่าสัน เอฟ ซี ว่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้กลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้รอลุ้นความหมานนำกันอีกมื้ออื่นลุ้นนำกันว่าสิไปไม้ใดมื้ออื่น มาท่านหูเนาะ
จ้า
ท่านหูว่าสิไปไม้ใดเพราะว่า ก็มีหลายไม้อยู่พี่น้องตอนนี้เพิ่นเกิดเฮ็ด ก็อาจสิบ่หลายปานใดเฮ็ดแต่ว่า ถ้าหูหมหูไม้ก็พอได้อยู่
พอได้อยู่จ้า
ถือว่าพอได้อยู่พี่น้องช่วงนี้ ก็คอยรอลุ้นรอติดตามพี่น้องมื้ออื่นว่าสิเข้าไม้ใดปลาใดสิหมานเฮ็ดหยัง อ่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์กลับบ้านก่อนพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งพอกันใหม่มื้ออื่นอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ